สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ใน part ที่ 81 นะครับนะ เป้าหมายต่อไปก็คือ Claudica Fortress Party ผมว่าผมเปลี่ยนอาชีพใหม่ดีกว่า เดนิมแห่งโกเรียเนี่ย ไปเป็น Sword Master ยังดีกว่าเลย นินจามันตีเบามาก ไม่เหมาะกับเดนิม หรือเราเปลี่ยนเป็น ราชาโจรสลัดดี ดู stat 742 เปลี่ยนเป็นไอเนี่ยบวกแค่13เองเหรอ แต่เนี่ยลด แสดงว่าราชาโจรสลัด stat โจมตีมันน้อยกว่าใช่ไหมเนี่ย หรือผมคิดไปเองอะ เฮ้ยแต่เป็น stat ของนินจามันทำไมมันเยอะกว่า เอ๊ะ นินจามันตีแรงเหรอ มันยังไงกันฮะ มันวัด stat จากอะไร เพราะว่าไม่ใช่ละ อ๋ออาวุธมันจะหาย มันต้องอย่างนี้ แป๊บนึงนะ หาอาวุธออกจะได้รู้ว่า stat มันเป็นยังไง ผมเปลี่ยนเป็น หลอดแล้วกันนะ เฮ้ยหลอดมันจะเก่งเกินไป Sword Master เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ดาบคาตานะ อะ อะไร มีคนใส่แล้ว ผมไม่มีดาบใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดทุกอันเลย ตีดาบได้ไหม คาตานะนี่ไง มันตีอะไรได้บ้างอะ นี่แล้วกัน
どうするね。
แล้วก็ใส่คาตานะ โอเค แค่นี้พอแล้ว แค่นี้ก็เก่งแล้ว เวทใส่ได้แค่เวท War Dance เอาเป็น อันไหนใส่ได้ก็ใส่แค่นั้นแหละ เอา skill คาตานะ Immune knockback My Eye เอาไว้หลบ เอาไว้ตีก่อนได้เปรียบ อ่ะ ระดับนี้ ถือว่าเก่ง แต่ยังไม่โกง
達者でな。
ปะ ตี100 buff แล้วก็ recruit สเกลดูแล้ว อันนี้มัน นักเวทบีนี่ จากเปลี่ยนมาช่วยไอ้สะพานเปลี่ยนเป็นช่วยคนนี้เหรอ คุณนักเวทบีเนี่ย 10/10โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องอะไรมามากหรอก
一人で逃げれば助かったものを、戻ってくるとは愚かなやつめ。
ทั้งที่หนีไปคนเดียวแบบนั้นก็จะรอดแล้วแท้ๆ แต่กลับโง่ย้อนกลับมาเสียได้
どんなに大勢連れてきても、この荒海に鍛えられた俺たち海賊にはかなわねえよ。
ถึงแม้ว่าแกจะหาคนมาช่วยสักกี่คน แกก็ไม่สามารถที่จะต้านทานเหล่าโจรสลัดที่ผ่านการฝึกฝนบนทะเลอันเชี่ยวกราดได้หรอก
バイアン、無事か。今助けに行くぞ。
ไบอัน ปลอดภัยดีหรือเปล่า ตอนนี้ข้ากำลังจะไปช่วย
フォルカス、なぜここへ戻ってきた。わしなんぞ捨ておけばよいものを。
ฟอคัส นี่เจ้าจะย้อนกลับมาที่นี่ทำไมอีก สิ่งที่เจ้าสมควรจะทำก็คือการที่ทิ้งข้าไว้ที่นี่
えい、カモン、ジジイを殺しちまえ。
เฮ้ย จะอะไรก็ช่างหัวมันไปเลย ฆ่าไอ้แกนั่นซะ
いいか野郎ども、女を殺すなよ。かかれ。
เฮ้ยพวกแก ไว้ชีวิตผู้หญิงที่เหลือฆ่าให้หมด ลุยเลย กำจัดดาซ่า ดาซ่าฆ่ามันยังไงล่ะ โอเค เดี๋ยวนะพี่ฟอนคอร์ดเราเนี่ย เขามีชิปสโตนหรือเปล่า ไม่มีชิปสโตน ตายได้ไหมเนี่ยพี่ฟอนเราเนี่ย ลุงบาเราล่ะลุงบาก็ไม่มีเฮ้ยอะไรวะนะ ไมเดนดูด MP โอเค เอาล่ะ พี่สาวช่วยบัฟไอ้นั่นให้หน่อยดิ บัฟวิ่งเร็วอะ มาเตอร์ตั้งแต่แรกมาดิ พี่สาว เออพี่สาวไม่มีมานา มาไมไอ ไป สอนมาสเตอร์มาละ เปลี่ยนจากนินจาเป็นซามูไรแล้ว ไม่มีเวทลงหัวเพราะว่าไม่มีมานา เห็นว่า บินไปเลย อุ้ยดาบอะไรมันอีโต้จัง อุ้ย ก็ดีก็ดีได้เดินฟรีหนึ่งช่อง ก็ได้เดินฟรีเลยนะ เอลี่ เอาพี่ฟอนมาเปลี่ยนแทนเอลลี่แล้วกันนะ เราจะได้มีไนท์แล้ว เสียดายอ่ะเกมนี้มันไม่มีนินจาที่เป็นตัวละครยูนิคอ่ะ กินเวทไปทำไมฮะ แล้วไปเกิดอะไรข้างหลังอ่ะใครจะไปเก็บ เพิ่งเดินมาแท้ๆโคตรแย่เลย นี่ แล้วก็ โอ้โหเลือดเป็นร้อยเลยเหรอ เอ๊ะมันให้ทำอะไรอีกนะ ลืมอ่าน อ๋อรีคูด ตัวนี้ เป็นไงล่ะ แกไม่สามารถจะตีกายภาพทะลุไม้อายได้หรอก ร้อยกว่าร้อยกว่า ทำไมตีไก่แมลงกว่าตีพวกนี้อีกเนี่ย พวกสายเลคานเนี่ย พวกดิฟไทยเนี่ย อ้าว ขยับไม่ได้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย แย่จัง ผมว่าจะเก็บเมจิเอาไว้ให้คนอื่นด้วย เฮ้ย พี่สาวทำอะไรอะพี่สาว ทำไมทำแบบนั้นเนี่ย มี Judgment 3ก็ไม่ใช้ มานาไม่พอแล้ว โอเค ผมจะไปบล็อกทางไม่ให้มันมาหาลุงบี แล้วก็ยิง ขึ้นไปเลยดีกว่า ไปตีหัวหน้ามันให้มันจบๆไป เป็นไงล่ะ หมัดเพลิง ยิงก่อนดีกว่า ไม่อยากเสียของชุบอะ เอ้ย ไม่จำเป็นเลย เรามีเวทชุบของหลวงพ่อ แต่ถึงยังไงก็ตามที มันใช้มานาเยอะ แล้วก็เปลือง รีคูด ไม่เก็บเวทเหรอ ลุง มานาหมดไปแล้วเหรอ แย่ยัง เราควรที่จะโจมตีหรือว่าฮิวตัวเองก่อนดีเนี่ย ฮิวตัวเองก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยไม่งั้นโดน รุมตาย อันตรายครับ เบอร์เซิร์กเหรอ โอ้พี่สาวขอร้องละ จัสมินโชว์หน่อยดิ นักธนูนี่ อโลเซล อลีเซล อะไรเซล แดชก่อนดีไหม เอ๊ะ ผมลืมเอา skill รับมีดรับดาบมาเลยเนี่ย แย่เลยแฮะ นี่ เก็บขี้ก่อนเลย เดี๋ยวโดนขโมย เราไม่มี skill เด้ง งั้นก็ไปหานักเวท แล้วก็ buff ไม่ได้ ตีธรรมดาแล้วกัน ยิ่งสูงยิ่งดี ยิ่งแรง มันเป็นความรู้สึก ถ้ามีฮิวก็ตายแล้วนั่นนะ ดีแล้วที่ฮิว เอาละ skill เด้ง แล้วก็ฮิว จิซูริ นี่เลย เฮ้ย มุมนี้ฮิวหมูได้ เอ้ย ทำไมไม่เก็บไอ้พวกเวทหน่อยสิ แล้วไปทุบทำไม ไม่เข้าใจหลวงพ่อต้องการจะทำอะไรกันแน่ ไม่ใช่หลวงพ่ออีกแล้ว เรียกผิดอีกแล้ว มีคนใกล้ตายอยู่หนึ่งคน มนุษย์นก นั่นก็ตายไปซะ แล้วผมก็ไม่ได้อัพพลังเวทให้ด้วยนะเนี่ย เลเวล1อยู่เลย ถือว่า balance ไปแล้วกัน ตัวหนึ่งเวทต่ำ ตัวหนึ่งเวทแรง อย่างเช่นพี่สาวเนี่ย มี lucky star skill โคตรโกง ใช้ทุกทีนะจัสมินเนี่ย มีคนอยากจะตาย ดูดิ มายืนใกล้ การ์ดดาบ ข้างๆตัวที่มีดาบกับคิ ลืมเอารับมีดมาได้ไงกันเนี่ย โอเค ตาย งั้นก็ ถอยมาหนึ่งช่อง มันไม่ได้ ระดับ ฟอร์คอร์ด โอ้ มิส <laughs> ตียังไงตีมิสนะ ถามจริงเนี่ย เดลิมแห่งโกริแอสมี2ดาบและ1คี ซึ่ง ถ้าเป็นอันติเลเวลสูงสุดก็ไม่ตายอยู่ดี งั้นก็นี่แหละ ติดขี้เหรอ โอเค ปิดเกมนี้ได้ละ นี่
バカな。ベルトレオ、すまん。
บ้านะ เวลเดย์ ข้าขอโทษ ยินดีด้วย คุณตีแรงมากเลย เย่ ได้ไหลฉามาด้วยแฮะ ของดีนะเนี่ย ได้ skill ใหม่ skill อะไรอ่ะ เพิ่ม MP2 แค่เนี้ย แล้วอะไรคือ skill อะไรอ่ะ decoy ป่ะเนี่ย รูปแบบนั้นเนี่ย
海賊どもに奪われていた船を取り戻すことができた。これで出発できる。
เราสามารถกู้เรือ ที่โจรสลัดปล้นไปได้แล้ว ตอนนี้พวกเจ้าสามารถที่จะออกเดินทางไปยังจุดหมายได้แล้วล่ะ
約束通り、君たちを古都ライムまで送り届けるとしよう。さあ、乗ってくれ。
ข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งหมดไปยังเมืองรามตามที่พวกเรานั้นได้สัญญากันไว้ เอาละ ขึ้นเรือก็ได้เลย
フォルカスよ、待ってくれ。実はシスティーナが捕まっている。
ช้าก่อน ฟอร์คัส ที่จริงแล้วนะ ซิสติน่าถูกพวกมันจับตัวไปแล้วล่ะ
なんだって。システィーナは無事に逃れたんじゃなかったのか。
ว่าไงนะ ไม่ใช่ว่าซิสติน่านะ เธอหนีไปอย่างปลอดภัยแล้วไม่ใช่หรือไง
すまない。システィーナだけ奴らのアジトへ連れて行かれてしまったのだ。
ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าซิซิน่าเนี่ย เธอคือคนเดียวที่ถูกพวกมัน จับตัวไปยังที่ซ่อนของพวกมันแล้วนะ
ボード砦に戻る前にシスティーナを助けるべきだと思うが。
เราควรที่จะเดินทางไปที่ป้อมโบ๊ท เพื่อที่จะช่วยเหลือซิติน่าออกมาจากที่นั่นกันนะ
それは分かっている。しかし彼らをライムへ送ることが先決だ。
ข้ารู้ตัวดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญอันดับแรกของเราก็คือการส่งพวกเขาไปที่ลาม
バカな。お前はシスティーナを見殺しにするというのか。
อย่ามาพูดบ้าๆนะ นี่เจ้า คิดที่จะปล่อยให้ซิติน่าตายไปทั้งแบบนั้นเนี่ยนะ
彼らは私との約束を果たしてくれた。今度は私が約束を守る番だ。
พวกเขานะ่ะได้ทำตามสัญญาที่พวกเราให้แก่กัน และมันก็ถึงคราวที่ข้าจะต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้
システィーナはお前にとって大切な女性ではなかったのか。
ซิติน่าเนี่ย สำหรับเจ้าแล้ว เธอคือผู้หญิงคนสำคัญของเจ้าไม่ใช่หรือไงกันนะฮะ
私は一人の男である前に騎士なのだ。名誉をかけた約束を反故にはできん。
ข้าน่ะเป็นอัศวิน ก่อนที่จะเป็นผู้ชายซะอีก ด้วยเกียรติอัศวินของข้านั้น ข้าไม่สามารถที่จะผิดคำสัญญาได้หรอก
この石頭め。ならばその子らに聞いてみるまでだ。
ไอ้เจ้าคนหัวแข็งนี่ คุยกับเจ้าไปก็ไร้ความ ถ้าเช่นนั้นข้าจะคุยกับเด็กพวกนี้เอง
聞いての通りだ。我々の仲間の一人が海賊に囚われている。
มันก็เป็นอย่างเช่นพวกเจ้าได้ยินนั่นแหละ สหายคนหนึ่งของพวกเรานั้นถูกพวกโจรสลัดจับตัวไปแล้ว
無論君たちに関係のない話なら十分に承知だ。それでも君たちの力を借りたいのだ。頼む。
แน่นอนว่าข้านั้นรู้ดีว่าพวกเจ้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แต่ถ้าว่ายังไงก็อยากที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกเจ้าจะได้หรือเปล่า
あなたたちには大勢の仲間がいるはず。どうして援軍を呼ばないの？
กำลังพลของพวกท่านนั้นก็มีคนอยู่มากมายไม่ใช่หรือไงกันล่ะ ทำไมถึงไม่ขอกำลังเสริมให้มาช่วยเหลือล่ะ
今から同志を集めていたのでは間に合わないかもしれないのだ。
จากการคาดการดูแล้วการที่จะรวบรวมผู้คนที่มีจิตใจอันหนึ่งเดียวได้ มันอาจจะใช้เวลานานเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะสามารถไปช่วยเหลือเธอทัน
私たちだって追われている身なのよ。これ以上グズグズしていられない。
ทางฝั่งเราเองก็โดนไล่ล่าเช่นเดียวกัน ท่านน่ะคิดว่าพวกเรานั้นจะอดทนรอไหวอย่างนั้นเหรอ
それに私たちは約束を守ったわ。この砦を落とし船を取り戻したじゃない。
และอีกอย่างเราก็ได้รักษาสัญญาของพวกเราจนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อตกลงของพวกเราก็มีแค่การช่วยเหลือท่านจากโจรสลัด ยึดป้อมปราการกลับคืนมา และนำเรือที่พวกมันขโมยไปกลับคืนมาด้วย
その騎士様のおっしゃる通り、今度はそちらが約束を果たすべきよ。
ก็อย่างเช่นที่ท่านอัศวินผู้นั้นได้กล่าวมา มาถึงคราวของพวกท่านแล้วล่ะที่จะต้องรักษาสัญญาที่พวกเรานั้นได้ตกลงกันเอาไว้
海上へ出てしまえば君たちは安全だ。ウォルスタ軍の奴らは追ってこれない。
แค่เพียงพวกเราออกทะเลไป พวกกองทัพของวาลิสเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะไล่ล่าพวกเจ้าได้แล้ว
それに海賊のアジトを攻めたとしても、ライムへ到着するのがせいぜい数日遅れるだけだ。
และนอกจากนี้การที่พระเจ้ามาช่วยเราโจมตีแหล่งที่ซ่อนของโจรสลัด มันก็แค่ทำให้การเดินทางของพระเจ้านั้นล่าช้าลงเพียงไม่กี่วันก็เท่านั้นเอง
バイアン、もういい。彼女の言い分はもっともだ。
ไบอัน พอแค่นั้นแหละ สิ่งที่เธอนั้นได้กล่าวมา ทุกคำล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้น
デニム、君の意見は？リーダーは君だ。聞かせてくれ。
เดนิม เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ เรื่องนี้นะ เพราะว่าเจ้านั้นคือผู้นำของกองทัพแห่งนี้ เจ้าคิดเช่นไรได้โปรดบอกข้าที อยากรู้ว่าถ้าเราตอบข้อ2จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> โอเค ได้เดี๋ยวช่วยเอง
お手伝いしましょう。主義や思想が違っても仲間を思う気持ちは同じです。
เราสามารถที่จะไปช่วยพวกคุณได้ แม้ว่าหลักการและแนวคิดของพวกเรานั้นมันจะแตกต่างกัน แต่ว่าความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นใยต่อพวกพ้องของพวกเรานั้นมันเป็นเช่นเดียวกัน
デニム。
เดนิม
リーダーは僕だよ、姉さん。きっとみんなも分かってくれるさ。
ผมคือผู้นำแห่งกองทัพแห่งนี้ครับ พี่ ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นจะเข้าใจถึงการตัดสินใจของผม
すまない、デニム君。その心遣いに感謝する。
ขอบคุณมาก เดนิม ข้านั้นซาบซึ้งต่อน้ำใจของเจ้ามากมายเลยล่ะ
海賊のアジトは分かっている。リクニーガ島のダムサ砦がそうだ。
ข้านั้นรู้ถึงแหล่งกบดานของพวกมัน มันอยู่ที่ป้อมปราการดามูซ่าบนเกาะเดนิกอส
では、ダムサ砦へ向けて出発だ。
ถ้าเช่นนั้นก็ออกเดินทางไปที่ดามูซ่ากัน เวนไบอันเข้าสู่ร่วมปาร์ตี้ของคุณชั่วคราวนะ เดี๋ยวนะ ล่องเรือไปที่อ้อมโลกไปที่ดัมซาฟอเตส เดี๋ยวนะ มันที่ไหนเนี่ย อ๋อจำได้แล้ว โอเคครับ ยังไงก็ดีแล้วล่ะที่เดินทางไปถึงภายในแค่หนึ่งด่าน โดยที่ไม่ต้องผ่านด่านอื่นไป จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ยังไงก็น่าไปช่วยซิสติน่าก่อนเลย ซิสติน่ามันคนไหนนะ แป๊บนึงนะ ผมดูก่อนว่าใครคือซิสติน่าวอลเลย์รีพอร์ตตัวละคร เสื้อแดงหรือเปล่า ซิสติน่า เอ้ยไม่ใช่ เสื้อส้ม ซิสติน่าเสื้อส้ม อยู่ไหน <laughs> หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ หาไม่เจออะซิสติน่าอยู่ไหนเนี่ย เลื่อนหาอย่างนี้แล้วกันนะ ดูรูปเอาจะได้รู้ เลื่อนทางว่า ซิสติน่าเสื้อเหลือง เสื้อส้ม เสื้อแดงชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว ลืมตัวละคร เอ๊ะพี่น้องมันก็มี เชลลี่ ซิสติน่า โอลิเวีย อีกคนชื่ออะไรอ่ะ ช่างเถอะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไปละ บ๊ายบาย